สวัสดีครับ ผมณัฐพลเกษรพิกุลม ห้าหนึ่งเลขที่สิบห้าครับ
ผมนายธีรทัศน์สุวรรณเลขที่สามม ห้าหนึ่งครับ
ผมนายโชคชัยอาริยบุญสกุลม ห้าทับหนึ่งเลขที่หนึ่งครับ
ครับสำหรับกลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ได้จัดทำโครงงานการออกแบบเชิงวิศวกรรมเรื่องกล่องดินสอ New Version ส่องแสงได้นั่นเองครับสำหรับครูที่ปรึกษาของกลุ่มเรานะครับ คือครูสุภานีซองทองนั่นเองครับสำหรับรายละเอียดของโครงงานไปรับชมและรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายโชคชัยอาริยมสกุลม ห้าทับหนึ่งเลขที่หนึ่งครับ วันนี้จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับกล่องดินสอ New Version ส่องแสงได้นะครับ มาเริ่มดูกันเลยครับ เริ่มจากบทขย่อก่อนนะครับ โครงงานเรื่องกล่องดินสอ New Version ส่องแสงได้นะครับ มีจุดมุ่งหมายในการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่อการหาสิ่งของในกล่องดินสอตอนกลางคืน หรือที่มืดซึ่งยากต่อการค้นหาสิ่งของอยู่แล้วนะครับ โครงงานนี้ได้แนวคิดจากการที่ผู้จัดทำทำการสังเกตนักเรียน และผู้ใช้ดินสอหาเครื่องเขียนไม่พบบ่อยครั้ง โดยเฉพาะช่วงเวลาตอนกลางคืนนะครับ จากการที่บางคนมีปัญหาการมองเห็นในแสงที่น้อย หรือบางครั้งอาจเข้าใจว่าเขาทำของหาย แล้วก็ตามหาไม่พบครับ ดังนั้นทางคณะผู้จัดทำเองได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้ จึงคิดหาวิธีในการช่วยเหลือ ในการหาอุปกรณ์ในกล่องดินสอในที่มืดนะครับ โดยเริ่มจากการหาจุดเด่นต่อสายตา ซึ่งก็คือแสงนั่นเองครับ เราจึงนำกล่องดินสอมาพัฒนาให้สามารถส่องแสงได้โดยการต่อวงจร Arduino และยังนอกจากนี้ยังมีการใช้เสียงเซ็นเซอร์นะครับ อีกทางหนึ่งด้วย ต่อมานะครับ ที่มาและความสำคัญครับ การค้นหาสิ่งของครับ นับว่าเกิดปัญหาจำนวนมากในการทำงาน และสร้างความวุ่นวายได้มาก สังเกตจากการที่หลายๆ คนกังวลกระวายในการหาสิ่งของและความเสียหายที่เกิดขึ้นก็มีอยู่เช่นเดียวกันครับ หลังจากการค้นหาสิ่งของเนาะ รวมถึงการค้นหาสิ่งของในที่มืดก็เช่นเดียวกันนะครับ จึงทำให้หลายๆ ครั้งนักเรียนเข้าใจว่าเราไม่ได้พกเครื่องเขียนมาด้วยครับ และการค้นหาสิ่งของนับว่าสร้างอุปสรรคอย่างมากต่อผู้ที่มีปัญหาด้านการมองเห็นในที่แสงที่น้อยๆด้วยครับ ดังนั้นผู้จัดคณะคณะผู้จัดทำได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้ครับ จึงเกิดโครงงานเรื่องกล่องดินสอ New Version ส่องแสงได้ เพื่อช่วยในการอำนวยความสะดวกในการหาสิ่งของในกล่องดินสอในที่มืดได้ง่าย และไม่เกิดอุปสรรคนะครับ ต่อมาวัตถุประสงค์ครับ อย่างแรกคืออำนวยความสะดวกในการหาสิ่งของในกล่องดินสอในที่มืดนะครับ อันที่สอง ศึกษาการหาความรู้ในการ coding ไปประยุกต์ใช้ อันที่สาม พัฒนาและต่อยอดเทคโนโลยีในผลิตภัณฑ์จำพวกเครื่องเขียนนะครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากพวกเรานะครับ อย่างแรกคือสามารถอำนวยความสะดวกในการหาสิ่งของในกล่องดินสอในที่มืดนะครับ อย่างอย่างที่สอง สามารถศึกษาการหาความรู้ในการ coding ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเข้าใจ อย่างที่สาม สามารถพัฒนาและต่อยอดเทคโนโลยีในผลิตภัณฑ์จำพวกเครื่องเขียนได้นะครับ และสุดท้ายครับ ประโยชน์ที่ได้จากการทำโครงงาน อย่างแรกคือสามารถอำนวยความสะดวกในการหากล่องดินสอในที่มืดครับ อย่างที่สอง ศึกษาการนำความรู้ในการ coding ไปประยุกต์ใช้ครับ อย่างที่สาม สามารถพัฒนาและต่อยอดเทคโนโลยีในผลิตภัณฑ์จำพวกเครื่องเขียนได้นะครับ เรามารับชมวิธีการทำกล่องดินสอ New Version ส่องแสงได้กันเลยนะครับ
ครับขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเริ่มในการออกแบบกล่องดินสอที่จะใช้นะครับ และวัดขนาด หลังจากนั้นเราจะตัดกระดาษลังทั้งหมดเพื่อที่จะประกอบกล่องดินสอนั่นเองนะครับ ต้องการขนาดเท่าไหร่สามารถที่จะวัดได้แล้วก็กรีดตามที่ต้องการได้เลยนะครับ ครับเมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ขนาดกล่องลังที่ใช้ประกอบนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้กาวน้ำนะครับ ประกอบกล่องดินสอทั้งส่วนบนและส่วนล่างเข้ากันให้เรียบร้อยตามที่เราได้ตัดเอาไว้นั่นเองครับ เมื่อทำได้เสร็จแล้วจะได้กล่องดินสอคล้ายๆอย่างนี้นั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเริ่มประกอบทั้งส่วนบนและส่วนล่างเข้าด้วยกัน แล้วก็นำส่วนบนและส่วนล่างนะครับ มาประกอบรวมกันนั่นเอง ในที่นี้นะครับจะใช้เทปก่อนเพื่อให้เห็นภาพในการประกอบโดยคร่าวๆก่อนนะครับ ครับ เมื่อลงประกอบเสร็จแล้วนะครับ จะได้กล่องดินสอดังที่เห็นนี้เองครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อตกแต่งความสวยงาม เราจะตัดกระดาษห่อของขวัญนะครับ และวัดให้มีขนาดเท่ากับกระดาษลังที่เราตัดมาทุกชิ้นนะครับ เพื่อที่จะนำมาแปะบนกล่องดินสอนั่นเอง ในที่นี้ครับอาจจะวัดจากกล่องดินสออีกครั้งหนึ่งเพื่อความเรียบร้อยและก็ความแม่นยำนะครับครับ และหลังจากนั้นเราจะแปะกระดาษห่อของขวัญให้กับชิ้นส่วนที่เราได้จัดเตรียมมาไว้โดยใช้กาวแท่งนั่นเองครับ หรือว่าอาจจะใช้เป็นเทปกาวสองหน้าก็ได้ครับ เพื่อความแน่นที่มากขึ้นครับ หลังจากเดินสายไฟได้แล้วนะครับ เราก็จะเริ่มเจาะรูกล่องนะครับ แล้วร้อยสายไฟเข้าไป สำหรับการร้อยสายไฟนี้นะครับ ถ้าเลี่ยงได้ แนะนำว่าให้ร้อยไประยะให้แต่ละสายนะครับพันกันนะครับ เพื่อเวลาต่อวงจรทีหลังจะได้ง่ายนั่นเองนะครับครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเริ่มบัดกรีสายไฟเข้ากับ แอล อี ดี Strip ของเรานะครับ เพราะว่าในกล่องดินสอนี้ครับ เราติดไฟ แอล อี ดี หมด สี่ที่ด้วยกันเลยนะครับ ก็เลยทำให้เวลาจะต่อก็ใช้สายไฟต่อ แล้วการจะต่อสายไฟก็ต้องบัดกรีเข้าไปนั่นเองนะครับ ครับ สำหรับการบัดกรีนะครับ มีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นก็เราระมัดระวังตัวในการบัดกรีด้วยนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับเราจะตัดสายไฟเพื่อใช้ต่อฝาจีบแบบย้ำนะครับ ในที่นี้นะครับผมจะต่อทั้งที่เป็นสายไฟ jumper ด้วยนั่นเองนะครับ เพื่อจะได้ สามารถใช้กับฝาจีบแบบย้ำได้นั่นเอง ครับหลังจากนั้นนะครับเราจะใช้ฝาจีบแบบย้ำนะครับ รวมสายไฟธรรมดาเข้ากับสาย jumper ที่เราได้ตัดในขั้นตอนที่แล้วนั่นเองนะครับ โดยเราจะนำสายไฟ ปลายที่ต้องการนะครับสองอันเข้าไปอยู่รวมในฝาจีบนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะจับให้แน่นและใช้คีมหางปลานะครับ ย้ำลงไป การย้ำนี้นะครับจะต้องทำให้แน่นนะครับ เพื่อจะทดสอบว่าแน่นหรือเปล่าเนี่ยเราก็เมื่อย้ำเสร็จแล้วก็บีบได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อต่อสายเสร็จทั้งหมดแล้ว เราจะเริ่มต่อ buzzer เข้าที่กล่องครับ และแปะ Arduino Uno เข้าไป ในกล่องนั่นเองนะครับ ในที่นี้ครับเรากำลังกรีดกล่องนะครับบางส่วนเพื่อให้สามารถที่จะติดตั้ง buzzer ได้นั่นเองครับ ครับ อันนี้ก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เหลืออีกเล็กน้อย ครับ เซ็นเซอร์ที่เราเปลี่ยนมาก็คือใช้เป็น ไอ อาร์ เซนเซอร์ นั่นเองครับ เป็นเซ็นเซอร์ อินฟราเรดตรวจจับสิ่งกีดขวาง หลังจากนี้นะครับเราจะนำปืนกาวนะครับเชื่อมข้อต่อระหว่างสายไฟ jumper ต่างๆนะครับ เพื่อป้องกันการหลุด รวมถึงถ้าสมมุติว่ามีสายระยงระยาง อาจจะนำไปแปะบริเวณข้างกล่องหรือว่ารอบกล่องบริเวณที่เป็นผนังก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันความดูวุ่นวายนั่นเองครับ ครับหลังจากนี้นะครับจะนำไฟ แอล อี ดี Strip นะครับจะแปะ ลงบนกล่องตามส่วนที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะประกอบกล่อง แล้วก็จัดทุกอย่างให้เรียบร้อยได้เลยครับ
ไปเลย ปิดไฟ